มาลีฮวนน่า ยกคาราบาว เปรียบเสมือนครูในวงการเคารพการตัดสินใจหลังเตรียมยุบวง หลังการประกาศอย่างไม่เป็นทางการของวงเพื่อชีวิตระดับตำนาน คาราบาว ที่มอบความสุขผ่านเสียงเพลงมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ว่าจะมีการยุบวงเพื่อต้องการให้เวลาในการดูแลสุขภาพของเพื่อนๆ สมาชิกในวงมากขึ้น งานนี้วงเพื่อชีวิต ผู้ยกให้วงคาราบาว รวมถึงน้าแอดยืนยงโอภากุล เป็นเปรียบเสมือนครูในวงการอย่างวงมาลีฮวนน่า ออกปากว่ารู้สึกเคว้งคว้าง เพราะตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีของวงคาราบาว เรียกได้ว่าเป็นการปูเส้นทางให้การทำงานของดนตรีเพื่อชีวิตในรุ่นหลังมีความง่ายขึ้น แต่ก็เคารพการตัดสินใจของวงคาราบาว แต่ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าดนตรีหลายๆวงก็ยังคงใช้เพลงของวงคาราบาวในการขึ้นโชว์คอนเสิร์ตต่างๆ จึงทำให้รู้สึกได้ว่าคาราบาวไม่ได้หายไปไหน นอกจากนี้อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่ายังเชิญชวนแฟนๆทุกคนไปร่วมสนุกในคอนเสิร์ตแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่าครั้งที่ สิบ โดยมีศิลปินรับเชิญ วงนกแหล่ ตั๊กสิริพร เหน่งวายน็อตเจ็ด อีทวงฝ่าย และอีกมากมายในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ ที่ไร่หุบกระพง อำเภอชะอำ เพชรบุรี